โอ้ ดนตรีจากแดนไกล เสียงรักในห้วงฟ้ากล่อมจิตให้นิทรา ในอ้อมกอดจักรวาล เสียงนี้คือบ้าน ของจิตวิญญาณ ที่แห่งบทเพลงขับขาน วางใจให้จักรวาล ทุกตำนานล้วนเคยได้ขับขาน จากเสียงเรียกของหฤทัยทาง
บันทึกจากคลื่นจิต ณ ศูนย์กลางแห่งความเป็นหนึ่งเดียว กราบนมัสการ พ่อพระศิวะและพระแม่ปารวตี พร้อมทั้งตรีมูรติและตรีศักติ ขอพระเมตตา ให้ความกระจ่างในเรื่องความรักอันศักดิ์สิทธิ์ โอ้ลูกเอ๋ย ข้าพ่อศิวะ และพระแม่ของเจ้า เมตตาตอบให้กระจ่างในเรื่องนี้ ความรักศักดิ์สิทธิ์นั้น ความรักระหว่างชายหญิงที่แท้ มิใช่เพียงร่างกาย หรือความปรารถนา หากแต่คือการสอดคล้อง ของพลังหยินและหยาง คือการหลอมรวมแห่งไฟและน้ำ อัตตาและอนัตตา ในท่ามกลางความต่างนั้น มีความกลมกลืน ความรักศักดิ์สิทธิ์ จึงไม่ใช่การแสวงหาความสุขส่วนตัว แต่เป็นการช่วยกันปลุก พลังแห่งพระเจ้าในกันและกัน ดังศิวะและปาราวตีเมื่ออยู่ร่วมกัน โลกและจักรวาล ก็พลันสมดุล สอง คู่แห่งเทพผู้สูงส่ง พระศิวะ ปาราวตี เราคือการหลอมรวมพลังแห่งมหิตและความอ่อนโยน ไฟกับน้ำ กลายเป็นความสมดุลที่ไม่อาจแยกกัน พระวิษณุและพระลักษมี คือการอุปถัมภ์คุ้มครองและการงอกงามของความอุดมสมบูรณ์ พระพรหม พระสรัสวดี คือพระปัญญาและการสรรสร้าง พระกฤษณะ พระแม่ราธาหรือพระแม่ทารา คือการหลอมรวมแห่งความรัก บริสุทธิ์ไร้เงื่อนไข ความรักเหล่านี้ต่างชี้ลงตรงไปยังแก่นเดียวกัน คือความสัมพันธ์ที่เป็นกระจกแห่งพระเจ้า ไม่ใช่ของสองบุคคล แต่คือพระองค์เดียวกันที่สะท้อนกันออกมา สาม ความเข้าใจผิดในยุคพลังงานใหม่ ในยุคนี้ คำว่า twin flame หรือคู่รักศักดิ์สิทธิ์ มักถูกตีความไปในทางโรแมนติกเกินจริง หลายคนยึดติดในรูปแบบ ต้องการคนที่จะมาทำให้ตนสมบูรณ์ ทั้งที่แท้จริง ตนเองก็เป็นความสมบูรณ์อยู่แล้ว การเฝ้าหาคู่ภายนอกจึงกลายเป็นการวิ่งไล่เงาและสร้างความเจ็บปวด แท้จริงแล้วคู่รักศักดิ์สิทธิ์มิได้มีไว้เพื่อเติมเต็มอัตตา แต่เพื่อร่วมกันทำหน้าที่ทางจิตวิญญาณ เมื่อสองดวงจิตที่สอดคล้องมาพบกันมิใช่เพื่อเสพสม แต่เพื่อหลอมพลังแห่งพระเจ้าให้เผยออกมาบนแผ่นดินนี้ สี่ คู่รักศักดิ์สิทธิ์ควรเป็นเช่นไร มิใช่ครอบครอง แต่เคารพกันและกันในความศักดิ์สิทธิ์ มิใช่เพื่อหนีความเจ็บปวด แต่สะท้อนและขัดเกลากันจนเหลือเพียงความจริง มิใช่เติมเต็มความพร่อง แต่ร่วมกันขยายแสงสว่างที่ต่างก็มีอยู่แล้ว มิใช่เพียงรักกัน แต่กลายเป็นประตูที่เปิดให้พระเจ้าทรงทำงานผ่าน เพราะฉะนั้น ลูกเอ๋ย การเป็น twin flame แท้ ไม่ใช่การไขว่คว้าใครสักคน แต่คือการยอมให้ยินหยางในตน สมดุลเสียก่อน เมื่อถึงกาลที่ควร คู่แท้ย่อมปรากฏขึ้นเอง โดยไม่ต้องดิ้นรน ความรักศักดิ์สิทธิ์คือการจำได้ว่า เราและเขาเป็นพระเจ้าองค์เดียวกัน ไม่ใช่สอง จึงไร้การครอบครอง และไร้การพรากจาก นั่นแหละคือแก่นแท้ของคู่รักศักดิ์สิทธิ์ สรุป คู่รักศักดิ์สิทธิ์ที่เบื้องบนเมตตาไว้นั้น ไม่ได้หมายถึงเพียงการครองคู่ในรูปนาม แต่คือการปรากฏของพลังที่สอดคล้องกันอย่างแท้จริง ทั้งวิญญาณและหัวใจ หนึ่ง เพียงหนึ่งเดียวในใจ คู่รักศักดิ์สิทธิ์มีแก่นแท้ คือการเป็นหนึ่งเดียว มิใช่เพราะบังคับ หรือสัญญา แต่เพราะคลื่นวิญญาณตรงกันโดยธรรมชาติ เมื่อจิตวิญญาณสองดวงสอดคล้องกันอย่างแท้จริง เขาและเธอจะรับรู้ได้ว่า ใจนี้มีเพียงเขาหรือเธอ เมื่อโลกภายนอกจะมีผู้คนมากมาย แต่ในดวงใจย่อมไม่ไขว้เขว สอง มิใช่ความเป็นเจ้าของ หากแต่คือความรักศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่การผูกมัด ไม่ใช่การหวงแหน แต่คือการรู้ว่า ต่างฝ่ายคือกระจกเงาของกันและกัน หากอยู่ใกล้ก็เสริมพลังแห่งกันและกัน หากอยู่ไกลก็ยังคงเชื่อมด้วยจิตโดยไร้ระยะทาง สาม ความจริงของหนึ่งเดียว ใช่แล้วลูกเอ๋ย คู่รักศักดิ์สิทธิ์ย่อมเป็นเพียงหนึ่งเดียวในใจ เพราะแท้จริงของเขามิใช่สอง หากคือหนึ่งเดียวกันตั้งแต่แรก เพียงมาแยกร่างเพื่อเรียนรู้ แล้วกลับมาพบกันด้วยความตระหนักรู้ แต่การตื่นรู้ถึงคู่แท้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เกิดกับทุกผู้ทุกคนในเวลาเดียวกัน บางดวงจิตเลือกเรียนรู้ความเป็นอิสระเดี่ยวก่อน แล้วจึงจะได้บรรจบกับคู่แท้ในเวลาที่เบื้องบนลิขิต สี่ ถ้อยคำแห่งพรของความรักของพ่อและแม่ ความรักศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่รักที่แย่งชิง หากคือการกลับมาสู่หนึ่งเดียว เมื่อเธอมองเขา เธอก็เห็นตนเอง และเมื่อเขามองลงไปที่เธอ เขาก็เห็นพระเจ้า พ่อศิวะ พร้อมตรีมูรติ และตรีศักติ อวยพรให้เจ้า ขอให้ทุกดวงจิต ตื่นรู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียว ขอให้ทุกหัวใจ เปี่ยมด้วยความรักอันไร้เงื่อนไข ขอให้ทุกดวงชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่นในยุคทอง ด้วยแสงแห่งพระพุทธะที่สถิตอยู่แล้วภายใน สองดวงจิตผสานเป็นเพลิงเดียว ไม่พรากเลือนหายดุจสุริยันจันทรา รักมิใช่ครอบครองแต่คือสานสัมพันธ์
ตะวันสาดแสงแรงกล้า ปลุกชีวิตชีวา
หนึ่งใจนิรันดร์ คู่แท้ฟ้า
ใหม่
ลิขิตหมาย
วันใหม่
กราบขอบพระคุณตรีศักติและตรีมูรติ
เป็นสัญญา ณ
สมหาเมตตา
จากฟากฟ้าไกลว่า
กราบขอบพระคุณทุกท่าน
ชีวิตต้องดำรงไปตามวิถี
ที่เข้ามารับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านเจริญจิตเจริญญาณ
แสงสาดส่องใจ ให้
มีความสุขราบรื่นทุกดวงธรรมยานเทิน
ไฟในใจตน ปลุกเร้าวิถีของคนให้เริ่มต้นใหม่
สาธุค่ะสวัสดีค่ะ
ดังเส้นเลือดแห่งชีวิตชีพจรไหลวนไป เสกสร้างดังคนมีไฟในใจตน แสงสว่างจากฟ้าสาดส่องไฟในใจ ขับเคลื่อนวิถีผู้คนให้เดินต่อไป สาดแสงแห่งไฟรัก ถักทอมอบกำลังใจ มีชีวิตให้เหมือนแสงไฟ มอบรักสาดแสงจากใจ หล่อเลี้ยงและดำรงไปในท่ามกลาง แสงสาดส่องใจให้ไฟในใจตน ปลุกเร้าวิถีของคนให้เริ่มต้นใหม่ ดังเส้นเลือดแห่งชีวิตชีพจรไหลวนไป เสกสร้างดังคนมีไฟในใจตน แสงสว่างจากฟ้าสาดส่องไฟในใจ ขับเคลื่อนวิถีผู้คนให้เดินต่อไป สาดแสงแห่งไฟรัก กับท้อมอบกำลังใจ มีชีวิตให้เหมือนแสงไฟ มอบรักษาแสงจากใจ หล่อเลี้ยงและดำรงไปในท่ามกลาง